ทานทานไม่เต็มไหมคะ
เดี๋ยวไม่สวยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไม่สวย อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะนำไปนึ่ง เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะเราจะมาทวนสูตรกันนิดนึงนะคะ ว่าสาลี่มะพร้าวอ่อนนี่นะคะ เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีขั้นตอนการทำยังไงนะคะ เผื่อท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการตอนหลังนะคะ จะได้ทราบนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ สาลี่มะพร้าวอ่อนนี่นะคะ ก็จะมีส่วนผสมไม่เพียงไม่กี่อย่างนะคะ จะมีส่วนของ
แป้งนะคะ
แป้งค่ะนะคะ ซึ่งเราใช้แป้งเค้กค่ะนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วนะคะ ว่าแป้งเนี่ยจะมี หลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะแป้งสาลีนี่นะคะ
ค่ะ
จะแบ่งเป็นประเภทประเภทใช่ไหมคะเป็นแป้งสาลีสำหรับทำเค้กนะคะสำหรับทำขนมปัง
ค่ะ ทำขนมปังค่ะหรือ
ค่ะ แล้วก็เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะทำพวกพายพวกคุกกี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งแป้งทั้งสามอย่างเนี่ยมันเป็นแป้ง
ที่มีโปรตีนไม่เท่ากันนะคะ
อ่าไม่เท่ากันเป็นแป้งสาลีทำมาจากข้าวสาลีเหมือนกันหมดนะคะแต่ว่าโปรตีนในแป้งเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแป้งเค้กก็จะมีโปรตีนต่ำนะคะแป้งที่จะมีความเบาแล้วก็จะนุ่มนะคะ
ค่ะ
อย่างสาลี่วันนี้เราก็ใช้แป้งเค้กทำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แป้งเค้กนี่ยังแบ่งเป็นแป้งเค้กที่ผ่านการฟอกขาวด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แป้งเค้กธรรมดานะคะ ค่ะนะคะ เราใช้แป้งเค้กสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ค่ะ แล้วก็ผงฟูนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็จะมี น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ มี เอส พี สิบห้ากรัมนะคะ ไข่ไก่สองฟอง น้ำมะพร้าวอ่อนอีกหนึ่งร้อยกรัมนะคะ น้ำมะพร้าวอ่อนนี่จะมีสองช่วงนะคะ คือช่วงแรกแล้วก็ช่วงหลังนะคะ มีเนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอีกสองร้อยกรัมค่ะ กลิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมหาไม่ได้อาจจะใส่กลิ่นอย่างอื่นแทนนะคะ
ค่ะ
พวกกลิ่นวานิลาหรือกลิ่นมะลิก็ได้
ค่ะ
หรือว่ามะพร้าวเนี่ยถ้าเราได้มะพร้าวน้ำหอมมาแล้วนี่นะคะแทบจะไม่ต้องใส่กลิ่นเลย
ค่ะเพราะว่าหอมนะคะหอมจากน้ำ
ค่ะ ค่ะหรือว่า ถ้าอยากให้หอมนะคะ อาจจะเอาน้ำต้มกับใบเตยก็ได้นะคะก็จะได้เป็นน้ำใบเตยใส่แทนน้ำมะพร้าวอ่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ใช้เป็นน้ำต้มใบเตยนะคะ เอ่อหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ในส่วนแรกแล้วก็ส่วนที่สองอีกหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ก็จะหอมเป็นกลิ่นใบเตยนะคะ แต่ว่าไม่มีสีเขียวเท่านั้นเองนะคะ มะพร้าวอ่อนกับกลิ่นใบเตยนี่ก็เข้ากันได้อยู่แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมี ส่วนผสมนะคะ มีลูกเกดที่ใช้แต่งหน้านิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี้วิธีทำนะคะ เราก็จะนำแป้งกับผงฟูค่ะ
โอ้โห มาคนรวมกันก่อนนะคะ
ค่ะแล้วก็ร่อนรวมกันนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน
ค่ะ
แล้วก็ดูว่า เอ่อสิ่ง
มีพวก
สกปรกอะไรที่อยู่ในแป้งนะคะบางทีแป้งที่มันซื้อมานานอาจจะเก่า
ค่ะ จะมีตรงตัวหม้อหรืออะไรนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะใช่นะคะร่อนออกไปนะคะ
ค่ะ
เราก็เททิ้งไปนะคะส่วนที่ติดมาด้วยนะคะเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนการตีนะคะเราก็จะเริ่มจากการที่ผสมน้ำตาลสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ
ค่ะ
เอส พี สิบห้ากรัมแล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวอีกหนึ่งร้อยกรัมนะคะ
ร้อยกรัมค่ะ
ค่ะเราจะตีส่วนผสมสามอย่างนี้นะคะให้ฟูขาวเลย
ค่ะ
ค่ะตอนแรกนะคะมันจะข้นๆตี ลำบากนิดนึงพอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะก็จะตีแล้วมันก็จะปริมาณเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นจากเดิมมากเลยนะคะฟูขึ้นเต็มเลยนะคะแล้วก็จะมีความขาวแล้วก็ข้นนะคะเสร็จแล้วนะคะพอเราสังเกตดูว่าน้ำตาลเนี่ยละลายลงนะคะไม่เป็นเม็ดหยาบๆแล้วนะคะเราก็เริ่มใส่ไข่นะคะใส่ฟองแรกนะคะแล้วก็ตีต่อนะคะอย่าใส่อย่าเพิ่งใส่ติดๆกันนะคะมันจะตียากนะคะใส่ไปฟองที่หนึ่งก่อนนะคะแล้วตีให้ส่วนผสมเริ่มข้นนะคะก็ใส่ฟองที่สองนะคะตีต่อจนส่วนผสมเนี่ยมีความข้นหน่อยนึงนะคะข้นนะคะเสร็จแล้วก็ถ้าอยากจะใส่สีนะคะก็อาจจะใส่ลงไปในช่วงที่ตีนี้ก็ได้อาจจะละลายสีกับน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะหยดลงไปสัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสองหยดนะคะแล้วแต่ว่าเราชอบเข้มหรืออ่อนนะคะส่วนใหญ่แล้วขนมนี้ก็น่าจะเป็นสีอ่อนๆค่ะ
สีอ่อนๆนะคะ
อาจจะใช้เป็นสีชมพูนะคะหรือว่า
สีเขียว
สีเขียวตามที่
ค่ะ
ท่านผู้ชมชอบนะคะหยดลงไปนะคะเล็กน้อยนะคะเราก็จะออพอส่วนผสมข้นดีแล้วนะคะเราก็จะใส่แป้งนะคะการใส่แป้งเราก็ไม่ได้ใส่ครั้งเดียวหมดเลยนะคะเราก็จะแบ่งใส่ค่ะอาจจะแบ่งใส่สัก สองถึงสาม ครั้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะใส่ครั้งแรกนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแต่ว่าไม่ต้องเข้ากันจนเนียนนะคะพอให้รู้ว่าแป้งกับส่วนที่เราตีเนี่ยเข้ากันแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำลงไป
ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ตีพอเข้ากันนะคะก็ใส่แป้งส่วนที่สองนะคะแล้วก็น้ำนะคะแล้วก็แป้งสลับกันไปนะคะแต่ว่าช่วงสุดท้ายนี่ต้องตีให้แป้งแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันนะคะช่วงแรกตอนผสมนี่อาจจะไม่ต้องตีเนียนทุกครั้งก็ได้นะคะเพราะว่าเราเราจะมาตีเนียนตรงครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะการที่ใส่แป้งสลับกับน้ำนี่นะคะเพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยผสมกันได้ง่ายเข้านะคะอย่างบางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราใส่แป้งไปเลยทีเดียวดีกว่านะคะแล้วค่อยไปใส่น้ำที่หลังนะคะเทแป้งทั้งหมดลงไปเลยเนี่ยนะคะก็จะทำให้ส่วนผสมเนี่ยยิ่งข้นใหญ่เลยค่ะแล้วก็ตียากนะคะเวลาที่ช่วงหลังที่เราจะมาใส่น้ำนะคะก็จะทำให้มันเข้ากันยากนะคะต้องใส่สลับกัน
สลับกันไป ค่ะ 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 สลับกันจะง่ายกว่า
หรือบางท่านว่าถ้าใส่แป้งแล้วมันข้นงั้นใส่น้ำแต่แรกเลยดีกว่านะคะเวลาที่ใส่น้ำไปแรกๆนะคะส่วนผสมก็จะแฉะหรือว่าจะเหลวเวลาที่เราใส่แป้งลงไปนะคะก็จะทำให้แป้งนี่มันเป็นก้อนๆนะคะก็จะต้องทำให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันยากอีกนะคะเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการใส่แป้งสลับกับน้ำนะคะเพื่อที่จะรักษาอะไรนะคะความข้นหนืดในในในส่วนผสมนี้ให้มันได้พอดีพอดีระหว่างที่เราผสมนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาใส่ในภาชนะที่เรา
ค่ะ เข้ากันยากนะคะ ไม่ ค่ะ
ที่เราต้องการจะนึ่งนะคะอาจจะเป็นถาดอลูมิเนียมใหญ่ๆก็ได้นะคะถ้าเป็นถาดอลูมิเนียมจะนึ่งทั้งถาดเลยนะคะก็ต้องดูขนาดของลังถึงด้วยนะคะว่า
ค่ะใส่ลงได้ไหม
เอาถาดที่นึ่งใส่ลงไปได้ไหมนะคะบางคนอยากจะได้ถาดใหญ่แต่ว่าลังถึงเล็กนะคะพอเทใส่ถาดเอาใส่ลงไปไม่ได้นึ่งไม่ได้นะคะต้องเอามาทำใหม่เปลี่ยนถาดอีกนะคะนะคะเราก็ต้องดูด้วยนะคะหรือว่าถ้าไม่มีถาดอย่างนี้นะคะอาจจะนึ่งเป็นถ้วยเล็กๆก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพราะสาลี่นี่ก็จะลักษณะ
ดิฉันใส่เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ ต้องมาเปลี่ยนถ่ายนะคะ ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม
เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ
ค่ะ
หรือบางท่านอาจจะมีพิมพ์กลมนะคะก็ลองทำดูก็ได้นะคะว่าเป็นยังไงนะคะใส่พิมพ์กลมก็ได้นะคะแล้วแต่ถ้าสมมติว่าทำทานเองยังหาอุปกรณ์หาภาชนะไม่ไม่พร้อมนะคะเราก็ลองทำดูก็ได้นะคะแต่ว่าในส่วนของส่วนผสมที่เรานำมาเสนอวันนี้นะคะก็จะมีความนุ่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนุ่มค่ะ
ค่ะ จะนุ่มแล้วก็จะฟูนะคะเนื้อก็จะค่อนข้างจะ
เบา
เบานะคะก็จะไม่แห้งไม่ไม่ไม่ฝืดคอเท่าไหร่นะคะ
ไม่แห้งมากค่ะเพราะมีของส่วนของของเนื้อมะพร้าวนะคะ
ค่ะนะคะแต่ว่าการเก็บนี้นะคะอาจจะเก็บได้ไม่นานนะคะถ้าเราไว้อุณหภูมิห้องประมาณสักวันหนึ่งนะคะหมายถึงว่าวันเต็มๆอาจจะทำตอนเย็นนะคะพรุ่งนี้เย็นหรือว่าตอนเช้าก็เริ่มไม่ดีแล้วนะคะเพราะมีมะพร้าวแต่ถ้าจะเก็บให้ได้นานนะคะก็เคยเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยู่ได้
เข้าเข้าเข้าตู้เย็นก็อยู่ได้ค่ะเอามาเวลาเข้าตู้เย็นก็ไม่แข็งนะคะเอามาก็ทานได้นะคะแต่ว่าเวลาเข้าตู้เย็นเนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็ต้องหาพลาสติกหรือว่าหา
ค่ะ ค่ะ
ซีลนะคะมาซีลให้เรียบร้อยใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเข้าไปทั้งอย่างนี้นะคะความชื้นของในขนมเนี่ยคะก็จะระเหยออกมาใช่ไหมคะก็จะทำให้ขนมแห้งได้นะคะต้องใส่ถุงพลาสติกหรือปิดให้เรียบร้อยนะคะอย่าให้โดนอากาศนะคะในตู้เย็นก็จะเก็บได้นานนะคะประมาณห้าวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะห้าวันก็ยังเก็บได้นะคะแต่ว่าตัวตัวครูเองเคยไปเข้าในช่องแข็งเลยนะคะอยากจะรู้ว่ามันเก็บได้เท่าไหร่เก็บได้นานมากเลยค่ะอยู่ในช่องแข็งนะคะเสร็จแล้วก็ออกมานะคะลองมาอุ่นดูนะคะก็ยังเหมือนเดิมนะคะก็ยังลักษณะคล้ายๆกับที่เราทำตอนแรกๆนะคะเพียงแต่อาจจะเนื้อแห้งลงไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะท่านผู้ชมนอกจากว่าจะทำเป็นมะพร้าวอ่อนอย่างนี้นะคะอาจจะใส่เป็นกาแฟก็ได้นะคะก็ละลายกาแฟผงลงไปในน้ำนะคะที่เราใส่ในส่วนผสมนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำใบเตยก็ได้นะคะหรือชอบสีธรรมชาตินะคะบางคนอาจจะชอบสี
ดอกอัญชัน
สีฟ้าของดอกอัญชันใช่ไหมคะใช้สีดอกอัญชันก็ใช้ได้นะคะแล้วก็เพิ่มเป็นกลิ่นกลิ่นมะลิก็ได้นะคะหรือว่ากลิ่นนมแมวบางคนก็จะชอบกลิ่นนมแมวใช่ไหมคะ
ค่ะก็ใช้ได้นะคะ ค่ะ
พวกกลิ่นนี้ก็แล้วแต่นะคะนอกจากนี้นะคะอาจจะเปลี่ยนเป็น อย่างอื่นนะคะอาจจะเป็นใช้ผลไม้กระป๋องช่วยนะคะอย่างเราอาจจะทำค่ะ
แต่ก็ต้องหั่น ชิ้นเล็กๆนะคะ
ถ้าสมมติว่าเรามี ลิ้นจี่กระป๋องนี้นะคะเราก็นำมาทำได้ใช่ไหมคะเผื่อไม่อยากจะทานเป็นลิ้นจี่กระป๋องนะคะก็ใช้แทนเท่ากันเลยนะคะใช้น้ำผลไม้กระป๋องจะต้องลดน้ำตาลลงนิดนึง
ค่ะ เพราะว่ามันลักษณะจะเหมือนน้ำเชื่อมนะคะอาจารย์ก็จะหวานก็ต้องลดน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าน้ำในผลไม้กระป๋องจะมีรสหวานใช่ไหมคะส่วนเนื้อลิ้นจี่เราก็มาหั่นได้นะคะก็
ค่ะ
ก็มีรสเปรี้ยวนิดนึงนะคะบางท่านก็จะชอบนะคะอย่างที่เราเคยทำกันในห้องห้องเรียนนะคะก็นักเรียนบางคนก็จะชอบแต่ส่วนใหญ่ก็จะชอบเป็นมะพร้าวเพราะว่ามันให้
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นแล้วก็ให้รสชาติแบบไทยๆดีนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมดีนะคะที่สำคัญก็ต้องเลือกมะพร้าวอ่อนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
มะพร้าวอ่อนนะคะเวลาเลือกนะคะก็ต้องดูเพราะว่าบางผลเนี่ยจะเป็นมะพร้าวแก่ใช่ไหมคะส่วนใหญ่บางทีเขาก็จะเขย่าน้ำใช่ไหมคะว่าเออน้ำน้อยน้ำมากเป็นยังไงใช่ไหมคะถ้าถ้าน้ำน้ำน้อยใช่ไหมคะเขย่าน้ำน้อยๆนี่เขาแสดงมะพร้าวมันแก่
ค่ะ เสียง ยังไง ค่ะ ค่ะแต่อย่างวันนี้ที่ซื้อนะคะอาจารย์ก็เราใช้เนี่ยที่ว่าคนกะไม่ถูกเอ๊ะแล้วสองร้อยกรัมเราใช้ประมาณเท่าไหร่
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ เนื้อมะพร้าวใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะก็ใช้ประมาณสองลูกนะคะ
ค่ะซื้อมะพร้าวมาสองลูกนะคะ
ค่ะ
น้ำอาจจะใช้ไม่หมด
ใช่ค่ะ
ค่ะน้ำที่เหลือก็ไว้ทานได้นะคะเพราะว่าในน้ำมะพร้าวนี่นะคะก็มีประโยชน์นะคะอย่างคนฮ่องกงหรือคน ไต้หวันนี่จะชอบทานมะพร้าวมากเลยนะคะเวลาที่มาเที่ยวที่หัวหินนะคะจะเห็นเขาจะชอบซื้อมะพร้าวอ่อนรับประทานนะคะเขาถือว่ามะพร้าวอ่อนเนี่ยเป็นยานะคะลดไข้ถ้าสมมติว่าเป็นไข้เนี่ยนะคะดื่มน้ำมะพร้าวมากๆเนี่ยก็จะช่วยลดไข้ได้แล้วก็จะให้ความสดชื่นนอกจากนี้นะคะในน้ำมะพร้าวก็จะมีฮอร์โมนนะคะเหมือนฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ยค่ะเวลาที่เราดื่มนะคะหรือว่าเรากินเนี่ยเราก็จะมีความสดชื่นนะคะเราก็จะใช้น้ำมะพร้าวนี่แหละค่ะที่เรานิยมดื่มกันนะคะอันนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วคะ
ใช่ค่ะอย่างมาเมืองไทยอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เออน่าจะลองได้แล้วนะคะลองดู
ลองดูซิเออ
โอ้
ค่ะ ค่ะต้องค่ะ
มีน้ำหยดนิดนึงเดี๋ยวนะคะ
ประมาณประมาณสักยี่สิบนาทีใช่ไหมคะเราก็จะนำออกมานะคะ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะ นี่ค่ะลักษณะออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หยิบได้ไหม
ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่
แล้วไม่ร้อนเท่าไหร่พอได้ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสาลี่มะพร้าวอ่อนนะคะหน้าตาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะที่เราทำออกมานะคะ นึ่งต่อ ใช่ไหมคะ ลักษณะก็อาจจะมีรอยแตกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าพิมพ์ที่นึ่งถ้ามีความหนาก็จะทำให้มีรอยแตกบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้แตกฟูเหมือนขนมปุยฝ้ายใช่ไหมคะถ้าเป็นปุยฝ้ายนะคะส่วนผสมก็จะคล้ายๆกันอย่างนี้ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
เวลานึ่งนะคะก็จะฟูมากกว่าแล้วก็แตกเป็นแฉกนะคะก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะคะ
แตกเยอะนะคะ ค่ะ
อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ลองมาจัดใส่ภาชนะก็ได้นะคะท่านผู้ชมอาจจะต้องทิ้งให้เย็นนะคะถึงจะนำมาตัดได้ถ้าตัดตอนร้อนนี่นะคะเนื้อขนมยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยอยู่ตัวเท่าไหร่นะคะอาจจะตัดแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะจัดเสร็จเรียบร้อยนะคะก็รับประทานกับพวกน้ำชากาแฟได้อาจจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ
ค่ะ
ที่มีขนาดพอคำเนี่ยค่ะ จะหาที่ตัดเดี๋ยวดูก่อนนะเปิดเทอมมาเลยเอ๊ะไปไว้ที่ไหนหมด <laughs> นี่นะคะที่เราตัดมานะคะ นะคะว่าเนื้อจะนิ่มนะคะดูสังเกตดูก็ได้ค่ะว่าเนื้อนี่จะจะค่อนข้างนิ่มแล้วก็จะร่วนนิดนึงนะคะเพราะว่านิ่มอะค่ะเลยร่วน ค่ะถ้าเราจะตัดเป็นชิ้นเล็กนะคะเราก็จะใส่กระทง กระดาษหรือกระทงฟลอยก็ได้นะคะแล้วก็นำไป เสิร์ฟกับ น้ำชากาแฟก็ได้นะคะ จะมีความหอมของมะพร้าวนะคะ
ค่ะ จะมีความหอมของมะพร้าวแล้วก็ได้เคี้ยวโดนเนื้อด้วยนะคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะถ้าเป็นลูกเกดสีขาวก็จะสวยนะคะถ้าเป็นสีดำอาจจะดูดำๆไม่ค่อยน่ารับประทานเท่าไหร่หรือว่าท่านผู้ชมอยากจะโรยมะเขือเขียวแดงก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็นี้แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะดัดแปลงตกแต่งยังไงนะคะ เสร็จแล้วนะคะนะคะมาเออสาลี่มะพร้าวอ่อนของเรานะคะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะทำง่ายๆนะคะท่านผู้ชมถ้ามีอุปกรณ์นะคะอาจจะใช้
ค่ะ
เครื่องตีหรือเครื่องผสมอาหารที่เป็นมือถือเล็กอย่างที่วันนี้เราใช้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะของยี่ห้อออโต้นะคะก็ใช้ได้คุณภาพดีนะคะมอเตอร์ก็ทำงานดีนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะประมาณ
ค่ะ พันต้นๆเองนะคะ
ค่ะอาจจะแปดร้อย เก้าร้อยถึงพันหรือว่าพันกว่าบาทนิดหน่อยนะคะเขาจะมีทั้งชุดเลยนะคะมีทั้งโถมีทั้งอะไรเพียงแต่ว่าเราถอดออกมาใส่
ค่ะ ใช้ แล้วแต่งานนะคะ
อ่างแก้วท่านผู้ชมจะได้เห็นการขึ้นฟูของของขนมนะคะจะได้ดูง่ายนะคะแต่ว่าเขามีขายเป็นชุดก็มีนะคะหรือว่าท่านผู้ชมที่มีเครื่องตีใหญ่ๆที่บ้านนะคะเครื่องผสมอาหารขนาดห้าควอตอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะใช้ได้ทุกอย่างแต่ว่าถ้าไม่มีนะคะซื้อเล็กๆก็ได้นะคะราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะก็สามารถทำขนมง่ายๆนะคะที่ใช้อุปกรณ์ไม่มากนะคะลองทำดูก็ได้หรือถ้าไม่มีจริงๆนะคะก็ใช้ที่ตีไข่แบบโบราณเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ แต่ว่าลักษณะเนื้อขนมอาจจะแน่นกว่าไหมคะอาจารย์
นะคะ เนื้อขนมเหรอคะก็ถ้าตีถ้ามีแรงตีเยอะก็ไม่แน่นค่ะถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะเพียงแต่ว่าจะเมื่อยมากนิดนึงแล้วก็เวลาตีอาจจะกระเด็นเพราะว่ามันต้องกระแทกกระแทกใช่ไหมคะอาจจะกระเด็นดูเลอะเทอะนะคะแล้วก็จะหนืดแล้วก็จะตียากนิดนึง
ค่ะ ค่ะใช้แรงค่ะ ค่ะ
อาจจะเมื่อยเมื่อยแขนเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยใช้แขนตีใช่ไหมคะใช้มือตีอาจจะเมื่อยแขนหรือว่าท่านผู้ชมยังไม่กล้าตีมากๆนะคะอาจจะลดส่วนผสมลงก็ได้นะคะลดลงครึ่งหนึ่งนะคะอย่างแป้งก็ใช้เป็นแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมใช่ไหมคะส่วนผสมอื่นๆก็ลดมาอย่างละครึ่งไข่ก็ใช้ฟองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ลอง ค่ะ ค่ะ
อย่าง เอส พี สิบห้ากรัมนี่ก็จะประมาณ เออหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะก็อาจจะใช้ประมาณสักสองช้อนชาก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะไม่ถึงสองช้อนชาดีนะคะก็ใช้ได้ประมาณสักช้อนโต๊ะครึ่งอะไรอย่างนี้นะคะถึงสองช้อนชาอันนี้มาแล้วแต่คนตวงเพราะบางคนก็ตวงพูนบางคนก็ตวงปาดอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
บางคนก็จะติดติดขี้เกียจปาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอส พี จะตวงยากนิดนึงเพราะมันหนืดแล้วก็ข้นนะคะใช้วิธีชั่งก็จะสะดวกกว่าค่ะ
มันง่ายหน่อยนะคะ
อย่างแป้งสองร้อยห้าสิบกรัมก็จะประมาณสองถ้วยครึ่งนะคะ
ค่ะ
น้ำตาลสองร้อยห้าสิบกรัมนี่ก็จะประมาณเออหนึ่งถ้วยกว่าๆนะคะประมาณถ้วยหนึ่งน้ำตาลก็จะหนักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะ
ค่ะ
ก็ท่านผู้ชมก็ลองไปคิดหาดูเองนิดนึงนะคะว่าหนึ่งถ้วยน้ำตาลก็หนักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการแล้วนะคะมีโอกาสก็ลองไปทำดูนะคะจะได้ชิมสูตรที่ทางวิไลนะคะได้นำมาเสนอนะคะสำหรับเทอมใหม่นี้นะคะท่านผู้ชมที่ส่งธนาณัติหนังสือมาเล่มใหม่นะคะหนังสือยังไม่เสร็จเลยค่ะประมาณตั้งประมาณสักต้นเดือนน่าจะเสร็จนะคะก็จะทยอยจัดส่งไปให้นะคะอดใจรอสักนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะป่านนี้ออกรายการแล้วหนังสือยังไม่เสร็จนะคะกำลังส่งไปพิมพ์อยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะพอได้มาปุ๊บนะคะตอนนี้ก็เริ่มจ่าหน้าซองให้เรียบร้อยแล้วค่ะพอได้มาปุ๊บนะคะก็จะได้ส่งไปให้นะคะท่านผู้ชมที่สนใจนะคะหนังสือของรายการโครงการอาชีพนะคะ ทุกภาคเรียนนะคะเราจะมีหนังสือหนึ่งหนึ่งเล่มนะคะที่จะใช้เป็นคู่มือสำหรับดูรายการนะคะแต่ละภาคเรียนนะคะท่านผู้ชมก็ต้องระบุมานิดนึงนะคะว่าต้องการของภาคเรียนที่เท่าไหร่นะคะ
แล้วของปีไหนด้วยนะคะ
ค่ะของปีไหนนะคะในเทอมนี้นะคะอย่างรายการวันนี้นะคะก็จะอยู่ของภาคเรียนที่สองของปีการศึกษา
ปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ค่ะเมื่อถ้าเป็นของเทอมที่แล้วนะคะที่ผ่านมานะคะก็เป็นภาคเรียนที่หนึ่งนะคะของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะภาคเรียนของเรานะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ภาคเรียนแรกนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่พฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
จนถึงประมาณกันยายนนะคะหรือว่าต้นต้นเดือนกันยานะคะก็จะเป็นหนึ่งภาคเรียนนะคะส่วนภาคเรียนที่สองนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ตุลาคมโดยไปปลายเดือนอย่างเงี้ยค่ะจนถึงเดือนกุมภามีนาต้นเดือน
ค่ะ
ต้นเดือนเนี่ยนะคะนับไปประมาณสิบแปดอาทิตย์นะคะรายการของเราก็จะพบกับท่านผู้ชมทั้งหมดสิบแปดอาทิตย์นะคะหรือว่าสิบแปดสัปดาห์นะคะเราก็จะพบกับท่านผู้ชมนะคะทุกครั้งนะคะนอกจากวันหยุดราชการเราก็จะหยุดด้วยนะคะหนังสือนะคะราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะส่งธนาณัติมาที่วิทยาลัยเนี่ยค่ะอีกอย่างนะคะท่านผู้ชมก็ถ้ามีเบอร์โทรนะคะก็ควรจะเขียนมาด้วยนะคะเผื่อยังไงจะได้ติดต่อไปได้นะคะเพราะว่าจะมีช่วงนี้จะมีปัญหานิดนึงนะคะคือส่งหนังสือไปแล้วท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้รับนะคะก็มีนะคะจะได้โทร
ค่ะ ค่ะ ติดต่อได้นะคะ
ติดต่อกันนิดนึงนะคะบางครั้งท่านผู้ชมฝากข้อความเอาไว้เนี่ยหรือฝากเอาไว้เนี่ยไม่เจอไม่ได้พูดด้วยตัวเองนะคะบางทีคนที่รับเนี่ยเขาอาจจะไม่ทราบข้อมูลว่าได้รับธนาณัติแล้วหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้รับนะคะเราทางเรายังไม่ได้รับจะได้บอกกันได้นะคะว่าธนาณัติยังมาไม่ถึงเลยนะคะท่านผู้ชมจะได้ไปตามธนาณัติหรือว่าตามจดหมายนะคะส่วนถ้าได้มาแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ได้จัดส่งใช่ไหมคะจะได้บอกว่ายังไม่ได้ส่งไปหรือว่าถ้าส่งไปแล้วเนี่ยนะคะจะได้บอกได้ว่าส่งไปแล้วเมื่อวันที่เท่าไหร่เพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะเราจะโน้ตเอาไว้ค่ะว่าจะส่งไปให้ใครในวันที่เท่าไหร่นะคะแต่ถึงยังไงถ้ามีข้อผิดพลาดยังไงนะคะท่านผู้ชมก็ต้องโทรลงโทรมานิดนึงนะคะเราจะได้ติดต่อกันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะคนรับโทรศัพท์ก็มีหลายคนไม่มีคนประจำที่จะรับเรื่องนะคะท่านผู้ชมอาจจะรำคาญนิดนึงว่าเอ๊ะโทรมาบางครั้งเนี่ยกว่าจะได้เรื่องได้ราวนะคะต้องโทรต้องหลายหนนะคะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยกันละกันนะคะในข้อบกพร่องเหล่านี้นะคะที่ท่านผู้ชมได้
ใช่ค่ะ
ได้รับไปนะคะเพราะว่าบางครั้งนี่มันก็เราไม่ทราบว่าจะแก้ไขยังไงอย่างเช่นการรับโทรศัพท์นะคะเพราะมีคนรับหลายคน
ค่ะ หลายคนค่ะ
ค่ะ นะคะไม่ได้อยู่รับประจำนะคะก็เลยไม่ได้ติดต่อกันโดยตรงแล้วก็อย่างนึงนะคะ ให้ท่านผู้ชมเขียนจดหมายนะคะหรือว่าส่งธนะถึงใครนี่นะคะให้จำด้วยนะคะว่าถึงใครอย่างบางคนนี่ส่งมาที่ตัวครูนะคะคืออาจารย์อรอนงค์ใช่ไหมคะหรือว่าอาจารย์เกษยาหรือบางท่านเนี่ยส่งมาในนามของท่านผอนะคะเพราะว่าจดหมายเนี่ยถ้ามาถึงตัวครูเลยนะคะครูก็จะได้รับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนนี่ไปถึงอาจารย์เกษยานะคะไปถึงท่านผอนะคะถ้าอย่างมาถึงท่านผอนะคะ หรือผู้อำนวยการนี่บางทีท่านผอก็จะมอบให้ครูหรือมอบให้อาจารย์เกษยา
ค่ะ
ดำเนินการจัดส่งไปให้ก็จะต้องตามดูว่าจดหมายฉบับที่มาถึงเรานี่นะคะ อยู่ตรงไหนบ้างเพราะส่งมาหลายที่บางท่านพอถามไปว่าส่งมาให้ใครท่านก็จะจำไม่ได้
จำไม่ได้เราก็จะตามไม่ถึง
ก็จะทำให้ตามยากนิดนึงค่ะอย่างถ้าส่งมาที่ครูปุ๊บเนี่ยครูจะทราบอ๋อยังไม่ได้รับหรือว่าได้รับแล้วกำลังส่งไปให้นะคะส่งมาที่อาจารย์เกษยาก็จะได้ไปตามที่อาจารย์เกษยาว่า
<laughs> ค่ะ
ส่งไปให้หรือยังเพราะบางครั้งเนี่ยมันจะมีการส่งที่ไม่ไม่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันละกันนะคะช่วยๆกันนะคะจะได้
ค่ะ ค่ะ
การส่งหนังสือเนี่ยจะได้เรียบร้อยขึ้นนะคะค่ะนะคะในวันนี้นะคะสาลี่มะพร้าวอ่อนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้แจ้งเรื่องที่หนังสือให้ท่านผู้ชมทราบนะคะยังไงสัปดาห์หน้านะคะเราได้กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะดิฉันกับคุณนงลักษณ์นะคะคงต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ